ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ตลาดร่มหุบ ทำไมถึงร้องไห้เพราะหุบไปแล้ว เสียใจอ่ะ ร่มหุบไปแล้วว่ามาไม่ทันแล้วเป็นโซดาไม่เคยมาเลยอุตส่าห์ตั้งใจจะมาบรรยากาศเขาจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวพอรถไฟมาเขาก็จะหุบร่มกันนี่เป็นรางรถไฟเห็นไหม โอ้ย มาไม่ทันนะทำไงดี คือตอนนี้3 โมงแล้วมันไปแล้ว แล้วถ้าเกิดอีกทีหนึ่ง6 โมงมันรอไม่ไหว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูบรรยากาศ ตลาด ดู มาซื้อขนมถ้วย เดี๋ยวมาชิมกัน นี่เดี๋ยวจะลองมาชิมขนมถ้วย ขอกินสีขาว ก็อร่อยดีนะ แม่ลองชิมอ่ะ ก็ใช้ได้นะ อันนี้สีฟ้าเป็นอัญชัน ก็ใช้อุ้ย อันนั้นมีกลิ่น ชอบสีขาวอะ แบบหนึ่ง มันมีร้านหนึ่งที่สระบุรีที่สราเคยถ่ายลงอะร้านนั้นอร่อยมากขนมถ้วยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายดูนะจ๊ะ เดินออกมาจากตรงตลาดร่มหุบแล้ว แต่ว่าพอตรงไปอีกนิดนึงก็จะมีของขายเต็มเลย ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูของกิน นี่ตรงนี้ของกินเต็มเลย กำลังจะเดิน กุ้งปิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งปิ้งกุ้งกิ้ง เดี๋ยวจะซื้ออะไรอ่ะตะกี้จะดูซื้อมันแป๊บนึงนี่ตอนนี้กำลังมาซื้อมะขาม เย้ มะขามแบบที่สดาชอบ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ชิมแล้วอร่อยด้วยอ่ะนี่อะไรเนี่ยแบบมะพร้าวกะทิอ่ะที่เอาไปทำขนมมาสดาชอบกินนะจริงซื้อมันเผา มันเผาแต่เป็นมันไทยเดี๋ยวชิม นี่มาชิมมันกันดูซิว่ามันไทยจะอร่อยไหม สดาชอบมันไทยมันจะออกมันมันจะไม่หวานมาก แต่มันก็อร่อย นี่มาซื้อถั่ว แบบนี้สดาชอบกิน เรามาชิมกัน อร่อยดีอ่ะ แต่จะหวานเยอะหน่อย แต่ก็อร่อยดีอ่ะ มาไหว้พระวัดบ้านแหลมกัน ตอนนี้มาไหว้พระเสร็จแล้ว อันนี้วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ วัดบ้านแหลม ควรจะมานะจ๊ะ เป็นวัดแบบว่าที่ของคนแถวนี้ ไหว้พระต่อ
เออ
ไปแล้วคลิป บ๊ายบาย